เอ้า ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง SILLRY นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกม Free Fire เช่นเคยนะคะทุกคนนะ ก็เห็นจากหน้านี้นะทุกคนก็เป็นการ top up นะคะทุกคนคือการเติมเงินนั่นเองนะคะทุกคนนะเก้าเพชรเราก็จะได้หัวเป็นปี๊บแบบนี้เลยนะคะ ค่ะก็เติมเงินรับปี๊บเฉยๆก็จะไม่ใช่เชอรี่นะ เพราะว่าถ้าเชอรี่เติมเงินต้องมีอะไรเข้ามาใหม่แน่ๆนะคะ ก็นี่นะคะทุกคนนะ นี่ไปที่กล่องนะคะ นี่นะคะลายเพนหน้าเยอะแยะมากเลยนะทุกคน นี่ หลายลายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเชอรี่จะมาลองสุ่มให้ทุกคนดูนะคะ สักสองลายเนาะว่าจะได้อะไรบ้าง เพราะเชอรี่ก็มีบ้างแล้ว มีสาม มีสามลายแล้วนะคะทุกคนนะ
Okay.
โอเคเรามาลองกัน เดี๋ยวขอเลือกหน้าก่อน อยากได้หน้า อยากได้หน้านี้อ่ะ นี่กดเลย หนึ่ง สอง สาม เอ้า ให้อันเดิมได้เหรอ จี เอ็ม โอ้โห อย่างเกลือค่ะทุกคน โอ้ my god เอ้า ได้หน้าเดิมอีกแล้ว จี เอ็ม แกงหรือเปล่า โห จี เอ็ม แกงแน่ๆเลยอ่ะ ให้หน้าเดิมมาทำไมอ่ะคุณ โอ้โห สองกล่องหน้าเดิมทุกกล่องนะคะ โอ้โห ทุกคน คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> สำหรับเชอรี่ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เชอรี่ก็จะทำการแจกลายเพนหน้านะคะ ให้ผู้ติดตามใหม่และเก่านะคะ ทุกคนจำนวนสองกล่องด้วยกันนะคะ ทุกคนนะ กติกาง่ายมาก ก็แค่ให้ทุกคนนะคะ คอมเมนต์นะคะ ว่าอยากได้ลายเพนหน้าลายไหนนะคะ พร้อมกับเหตุผลนะคะ แล้วก็ ยู ไอ ดี ของตัวเองไว้
Okay.
แล้วก็เชอรี่จะทำการสุ่มแล้วก็จะแจกในคลิปหน้านะคะ แต่เชอรี่ขอวิวคลิปนี้ หนึ่งร้อย วิว แล้วก็ผู้ติดตามอีก สามร้อยห้าสิบ นะคะ ทุกคนนะ ถ้าใครสนใจเล่นกิจกรรมนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะ
Okay.
สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย